ข้าวเกรียบแครอทสูตรเค็ม ส่วนผสมมีดังนี้ ขั้นตอนการทำ ผสมแป้งมันสำปะหลัง และแครอทต้มบดละเอียดลงไปในแป้งมันสำปะหลัง เทผงปรุงรสเข้าไปผสม และน้ำตาลทรายที่เตรียมไว้ เข้าด้วยกัน ผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นค่อยๆเติมน้ำร้อนจัดลงไปในแป้งที่ผสมไว้ ใช้ทัพพีผสมให้เข้ากับน้ำจนเป็นเนื้อเดียวกัน นำมานวดให้แป้งเข้ากันและเติมน้ำมันพืชนวดต่อจนแป้งเนียน พอนวดแป้งจนได้ที่ นำมาปั้นเป็นแท่งยาวขนาดผ่าศูนย์กลางประมาณ สาม เซนติเมตร แล้วนำไปนึ่งเป็นเวลา สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีจนสุก หลังจากนึ่งสุกแล้วเป็นเวลา หกสิบ นาที นำมาบรรจุใส่ถุงพักไว้ให้เย็น ก่อนนำไปแช่เย็นไว้หนึ่งวัน นำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆความหนา สอง มิลลิเมตร หลังจากหั่นนำมาใส่ถาดตะแกรงเตรียมอบ นำไปอบแห้งเป็นอุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง จนมีความชื้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากอบได้ที่เก็บใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ไปทอดในน้ำมันปาล์มโอเอลีนที่อุณหภูมิ
นำ
หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบ นาที ข้าวเกรียบแครอทพร้อมรับประทาน